สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนี้อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ เรามาเปิดตัวกันในรถเลย วันนี้เราจะไปทำบุญกันนะคะ พาลูกไปวัดนะคะ เพราะห่างหายวัดมานานมาก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปิดโควิดมานะคะ ปกติพวกนี้อ่ะจะไปทำบุญกันบ่อย บ่อยในที่นี้ก็ไม่ได้ว่าไปทุกอาทิตย์หรือว่าอะไร แต่ว่าเดือนหนึ่งก็จะมีสักละหนึ่งครั้งสองครั้งก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าตั้งแต่โควิดก่อนโควิดนะพ่อเนาะไม่ได้ไปเลย เพราะว่าก็มีเรื่องยุ่งๆหลายๆอย่างตั้งแต่นี้เรียนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไป แต่ตอนนี้พอโควิดมาก็ยิ่งหยุดยาวเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็เลยจะพาลูกชายนะคะ ไปวัดเนื่องจากห่างหายวัดมานาน ไอ้คนโตไม่เท่าไหร่อะค่ะ คนเล็ก นี่อยู่ข้างหลังค่ะ
ไปไว้ครับกับนี้
สวัสดีครับ พบกันนี้ครับแพทริกก็พูดว่าสวัสดีครับ พบกับแพทริกครับ อันนี้ก็คุณสามีเช่นเคยนะคะ
I did instruction.
ใช่แล้วลูกเขาทำบ้านใช่ไหม โอเคค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเลยนะคะ เจอกันจ้า
There's a bit of Disney Plus for all of us at Woolworths. Right now, you can collect thirty-six exclusive Disney Plus Ooshies, all your family's favorite Marvel, Star Wars, Disney and Pixar characters. Right now, get a bonus Ooshie when you buy any participating Finish or Sorbent products in the thirty dollar shop.
อื ม
Exclusive Disney Plus Ooshies.
ถึงแล้วนะ จ๊ะ
Collect them all at Woolworths. That's why I pick Woolies.
No,
While stocks last, see woolworths dot com dot a u forward slash Disney Plus Ooshies for T's and C's and exclusions.
not well.
Disney Plus streaming now.
I was going. And where are you going?
เข้า เข้าในเขตวัดแล้วนะคะ
And where is this?
วัดไงลูก อันนี้เขาเรียกอะไรโบสถ์เหรอคะพ่อ โอ้ เฮ้ย
เอาอะไรเอาอะไร
เอากับข้าว
นะมองนะมองเอาอะไรลูกค้างคาวเหรอ
<laughs> มีค้างคาวไหม
ค้างคาวหรือจิ้งเหลนวะ
<laughs>
นะ
คนมาทำบุญเยอะไหมคะช่วง
เยอะเยอะเยอะลูกไม่นี่ โอ้โควิดแม่งของกินเยอะ
จะเดิมใช่ไหมคะ
เยอะกว่าเดิมอีกเยอะ นะลูกนะเพราะมันไม่ได้ไปไหนแต่หลวงพี่เราไปทุกวันลูกทำไมอ่ะฮะ ฮะ ฮะ โอ้นี่ไปโดนข่วนใครข่วนหน้ามา
โดนหลอด แย่งกันแย่งน้ำกันครับ
นะ ไปนะลูกนะ ใช่เนี่ยจะมาไม่มีปัญหาโยมโดมีปัญหาก็ตายที่นี่ใช่ป่ะ
ใช่ ไม่มีใคร
อืม
ให้ดูแบบเห็น
แล้วทีนี้ เด็กเด็กอยู่นี่กลับไม่ได้นะราคาเด็กก็ไม่มีตั๋ว
ใช่ค่ะ
นะลูกนะ
ไปลูกไป
ไป ไป
Mommy, go inside.
Yeah, you go inside.
I go inside or outside?
เอาอินไซด์ก่อนลูก
<laughs> See?
Okay, inside.
Okay.
Are you going inside?
ไป
Are you going inside here?
นี่ค่ะเราก็ ถึงวัดแล้วนะคะนี่คือกับข้าวนะคะมีผัดหมี่ ผัดหมี่ชมพูแล้วก็ปีกไก่ทอดนะคะแล้วก็ข้าวแล้วก็เอา อ่า ใบมะกรูดนะคะมาฝากด้วยนะคะเผื่อมาฝากพี่ๆน้องๆนะคะ เผื่อใครอยากเอากลับบ้าน
Mommy, I love the wind.
อ่าดีแล้วลูก เราเข้าทางไหนดีพ่อเข้าทางประตูหน้าหรือเข้าเข้าประตูหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเข้าครัวไปเลย
เข้าครัวไปเลย
เอาครับเอาประตูหน้ากับมันนี่นะ อ๋อ เราต้องเขียนด้วยนะคะน่ะพ่อดูด้วยว่ามันถ่ายอะไรไหม เราต้องเขียนด้วยลูก
I go toilet.
มันถ่ายไปเนี่ยแม่มันเขียวอยู่ใช่ถ่ายใช่ไหม
no
Daddy,
อ๋อขายทีมันเป็น สีแดง
I like to wee.
อะไรคือมีพ่อเอาลูกไปยีทีเอามา
มาเข้ามา
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเราก็ต้องเขียน เราก็ต้องเขียนชื่อนะคะ เริ่มที่หก
Mommy,
อืม
I doing E T E.
เขียนชื่อลูก
S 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 S. No, Mama.
ไปแฮร์รี่ถอดรองเท้าลูกแฮร์รี่ถอดรองเท้าได้ไหมแฮร์รี่ถอดรองเท้า good boy ถอดรองเท้าลูก
Don't sit there, mate. <laughs> Hey, mate, mate, don't sit there. It's in the way.
ไปลูกไป
Sorry, mate. Sorry, mate.
เฮ้ยป๊าป๊าเขาบอกกรุณา wear mask ว่ะต้องไปเอามาสในรถมาต้องไปเอามาส
ใส่
ใส่มาส
ใส่มาสก์ซะเพราะเขาบอกให้ใส่แล้วก็ใส่ ใส่แล้วก็ใส่
สวัสดีครับก็ถึงในครัวแล้วนะคะ
This is the kitchen.
อือฮึ
This is kitchen.
นี่ค่ะ
เย็น
เอาการมาเปลี่ยน
เย็นให้มันกลายเป็นหวัดเป็นไข้ เราใส่ถุงเท้านอนเวลาร้อนฉีกออกจะถอดออกแต่เราตอนเย็นอยู่บ้านไม่ได้ถ้านอนต้องถอดออก
อ๋อพ่อมีผ้าปูไหมคะ ไปถามเขาให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าต้องมีผ้าปูตรงกลางหรือเปล่าพลาสติก ปกติเขามีผ้าปูนะ นี่ค่ะ
Mommy, can I take it off? Can I take it off?
อือฮึอือฮึ เราจะวางไงป๊าป๊าวางข้างขาหรือว่า
อืมว่างงั้นแหละอืม
I can't.
อันนี้ของเรา
งั้นข้าวอ่ะเดี๋ยวเราต้องงั้นอ่ะ
เขาบอกเดี๋ยวเรา เดี๋ยวหลวงพ่อเขา
Can I eat? Can I eat?
เรา อันนี้ของพระลูก
I like to eat.
เราเดี๋ยวเราค่อยกินลูก เราต้องรอพระฉันก่อนนะครับ อ่ะคุณพี่คะ ขอโทษนะคะ คือเดี๋ยวพระเขาจะตักเองใช่ไหมคะข้าว
อ๋อไม่
Yum.
พี่ก็ไม่รู้
ข้าวบางทีเราตักให้ให้ท่านได้แต่ว่าอาหารบางที
ให้ได้
เราไป
โอเค
ท่านตัก
อันนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ
ก็ตักบาตรเหมือนเดิมปะอืมโควิดอ่ะ
โควิดเนี่ยเขาก็เลยไม่ให้ตักหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เราก็ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน
ก็ไว้กับเรากันแหละ
Daddy.
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามานั่งรอกันนะคะไหว้พระกันหรือยังคะ
ไหว้แล้วครับ
He said, Mommy. He said,
ไปมา
เดี๋ยวเรามานั่ง
Mommy, donut.
รอก่อนเดี๋ยวเรานั่งก่อนให้รอพระฉันก่อนลูกนั่งลง
Donut, donut,
นี่แหละพัมเข็น
donut.
พัมเข็น
But you have to wait ป่ะป่ะ have to wait ครับ
อ่ะนั่งลง
Donut, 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 donut.
ไม่ตี
Come sit down.
I want donut.
ถ่ายนี้หน่อย
I like my donut.
นี่ไหว้พระกับแม่อีกเปล่าพระเด็กอะ
I want donut.
โอเค อ่ะนั่ง
ไทยไม่ตีครับไทยนอ ไทยนอ
ต่อไปไปถ่าย
ไทยนอ
นี่ครับไม่วิ่งครับมานั่งนี่แล้ว พ่อลงโทษแล้วเดินสะดุดเลยเห็นไหมแม่บอกให้รอ
อืม
เออไม่ดึงของเขาลูกปิดก่อนก็ได้ค่ะ ยืนดีๆ แพทริก
Have to wait.
ฟังหน่อยได้ไหมลูก รอคือรอ นั่งลงซิ ดาว
And that's not elf too.
Okay, do you want to come with me? I'll get you some donut. I have some in the car.
อ๋อ
อ๋อเรื่องแบบพี่ให้เขารู้จักรอบ้าง
ให้เขา ให้ยกรอครับ
เดี๋ยวจะไม่แพทริกเราต้องรู้จักรอ เข้าใจไหมครับขอบคุณมากค่ะพี่แต่หนูอยากให้เขารู้จักรอ เพราะว่าอยู่กับอยู่กับย่าอยู่กับอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบทันใจเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วอยู่กับหนูหนูก็อยากให้รู้จักคำว่ารอบ้าง สาธุ นี่ไง everybody is here ไทลี่มานั่งลงไทลี่นั่งลง อืม โดนัทรอก่อน แพทริก
ธัมมเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสเพ พยาวปัสเมตุเต สากตวาสังฆรัตนะโอสถังอุตมังวรัง อาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเจนะโสตินา นาสันตุปัตตวาสเพ โรคาวุปัสเมตุเตอายุโนวลาโนทิโร วันนาโตปฏิภาณโต โส ทัสสาราลเมธาวิสุขังโสอธิกตติอายุนัตวาพลังพันลังโลคังยาปฏิภาณโต เต กายโยยัสสวะโหติยะถายะโตปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสทิ ภวันตุเต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
Mike, can we have more donuts?
รอก่อนลูกภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สัมพุทโธภะคะวา ภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบลูก สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ไปลูกไป You can eat it now.
I need to take home.
Yeah, you can take that home ป่ะ เอานั้นมาด้วยลูก โอเค
I need to
ขอบคุณมากค่ะ
This is the home.
Oh yeah, you can take home. โอเคป่ะ
My
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เอาน้ำ
where was she going?
ทุกคนกลับบ้านแล้วลูก เดี๋ยวเราไปเอาน้ำไปใส่ นู่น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 ไปพ่อไปแฮร์รี่ไปหลวงพ่อเรียก come on ได้แล้วจ้ะขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ กลับมากัน
I wake, I wake up.
เจอกัน อีกครั้งแล้วนะคะ ตั้งแต่
I wake up กับนี้
เจอกันกับนี้ อ่า นี้กลับมา อีกแล้วนะคะเผอิญว่าเมื่อกี้อ่ะไปกินข้าวมาเผอิญว่าคนเยอะมาก็เลยไม่อยากถ่ายเนาะแล้วคน แล้วก็เขาเขาถอดมาสออก แล้ว ก็จะเห็นหน้าเขาเนาะเราก็เกรงใจ
I stand back. I stand back from the dragon fish.
นี่ ยังยังอยู่วัดกันอยู่นะคะ ลูกๆก็มาเล่น เขาเรียกอะไรนะพ่อเนี่ยชิงช้า ถ้าเกิดบ้านเราเรียกชิงช้า เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระกันนะคะ ไปพ่อเราพาเพื่อนๆดูวัดไหม เออเออเออป๊าป๊าระวังลูกร่วง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปแพทริกไปนำ นี่นะคะ อันนี้คือวัดนะคะ ที่เราอันนี้รถเรา แล้วนี่ก็คือวัดนะคะ ที่เราเข้าไปข้างในในนั้นนะคะ เดี๋ยวตามพ่อลูกสองไปเลย พ่ออ่าสามีนี้เขาเคยบวชที่นี่นะคะ
Where are you going?
เราจะพาไปดูพระไงลูก
How many birds?
อะไรลูก โอ้ยกางเกงหลุดตูดแล้ว มีเขี้ยวเต็มแล้วมั้งน่ะ แม่ว่าต้องเปลี่ยนแนปปี้ก่อนกลับบ้านเผื่อจะรับ โอ้ยแพทริกแพทริกระวังนะ กัดนะมดอ่ะ นั่นไง เจ็บไหม
Yes.
ระวังสิลูก เดินดีๆไม่วิ่งไม่วิ่ง ทางมันไม่ไอ้นั่นน่ะ แพทริกสวัสดีครับพ่อพาลูกสวัสดีครับทุกอ่ะ ทุกครับเดี๋ยวลูก
ครับก่อนครับ
นั่งดีๆไปแพทริกทำตามป๊าป๊า
ครับครับเขาเรียกว่าไหว้สามไหว้สามทีครับกราบสามทีอย่างนี้อย่างนี้
กราบ
สามวะ
แพทริกกราบเร็ว
เอ้ยวันบอก นะครั้งหนึ่ง ครับ
พ่อสอนแพทริกด้วยแพทริกก็โอเคแล้วแพทริกอ่ะ ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยแพทริกพ่ออธิบายสินะการทำบุญ
ใช่ครับ
เรามาทำบุญแล้ว
You know, you don't want to get squashed, okay? He doesn't want to get squashed either.
นี่นะคะ
About I
อืม อืมทุกครับไปลูกไป แพทริกทุกครับ
I got.
สามรอบลูก
Is that
นี่นะคะ
Daddy, what Pop is doing?
วัดพระ
นอนครับมาครับ
อ่ะทุกครับไปแพทริกไปทุกครับกับป๊าป๊าหน่อยเร็ว
Look up.
กราบกราบ
Up.
ครับ ที
Hey, up.
ไป อ่ะ ครั้งหนึ่งตาฟัง
Mommy.
อืม
ทุกสาธุ
พ่อคนนี้ด้วยดิ
สาธุ
ต้องบอกพระ sleeping wake up มา
ท้ายคำมากราบมา มาไหว้พระ โอเคทุกครั้งก่อน พระกราบ
Daddy like daddy like you.
One,
I like daddy like you.
two,
I like daddy like you.
three โอเค
I like daddy like you.
โอเค
Like daddy like you.
ไปลูกไป
Whoa, whoa,
ไป let's go.
whoa, whoa. Daddy, where are you going?
ขึ้นตามแม่
Daddy, what is this? Where are you going? Hey, come.
โง่เขาไม่ได้หลับลูก ตอนที่มาบวชแฟนนะคะ มาบวชสามีอ่ะ จริงๆเขาต้องวนโบสถ์นี้นะคะ แต่เราไม่รู้ <laughs> เราคิดว่านั้นอ่ะ เป็นโบสถ์นะคะ ก็เลยไปวนตรงนั้น หลวงพ่อบอกว่าไม่เข้าใจมากี่รูปกี่รูปกี่กี่องค์ก็มาวนตรงนี้หมดนะคะ สวย
Can I go in there?
นั่นไงไปไป เดี๋ยวเราจะไปกัน
I go there. I go in.
อืม เข้าไปข้างใน อืม ดอกไม้สวยจัง นี่เราเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราไปดูข้างนอกก่อนแล้วกัน
No, like inside.
เดี๋ยวเราเดินวนก่อนลูก อืม มีพระตรงนี้ทุกคาบก่อนลูกอ่ะ
Look up.
เก่งมากเลย แพทริกเป็นเด็กดีมากเลยวันนี้ฮะ
I go inside.
ไปไป เดี๋ยวหนูรอป๊าป๊าหนูไปเข้าไปกับป๊าป๊านะครับ
Look up.
ทุกครับอ่ะลูกอ่ะทุกครับ
Look up. My way this.
เก่งมาก อันนี้ใส่เทียนกับธูปลูก
Can I go inside this one?
ได้ได้ อืมป๊าป๊ามาแล้วเดี๋ยวโกกับป๊าป๊าเข้าไปกับป๊าป๊า
Up. Oh, I go inside.
เออรอป๊าป๊าต้องถอดรองเท้าสิลูก
I go in there.
ป๊าป๊าลูกอยากเข้าไปข้างในอ่ะ แพทริกอยากเข้าไปข้างใน พาลูกเข้าไปหน่อยถอดรองเท้าก่อนลูกถอดรองเท้า
Okay.
สวยมากฮะถอดรองเท้าไทลี่ถอดรองเท้า โอ้โหมดเยอะมากนะคะ ไทลี่อ่ะกลัวไทลี่แหละแพทริกก็ไม่เท่าไหร่ แต่เขาก็ถอดเองได้นะอ่ะถอดรองเท้าก่อนลูก
Uh, look up.
ถอดสินั่งลงนั่งลง
Mm. Up the shoes. Papa.
อืมอ่ะไปไหว้พระกับพ่อลูกอ่ะพ่อจับไทลี่ไหว้พระหน่อยครับ
มา
นั่งลงดีๆลูก
มาพนมมือครับพนมมือ
พนมมือ
Go.
ทำให้ทำให้พนมมือ ดิ
Look up, look up.
มาเอามากราบครับกราบให้กราบ ให้กราบดิ อ่าเดี๋ยวครั้งหนึ่ง
Daddy.
อีกครั้งหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่ง
Wait, everybody.
โอเคมา
Everybody.
last time
Daddy, everybody not here
อือ ฮึ one more one more Good boy.
at all. Hey, again. Again.
กราบแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ไทลี่นอนอีกแล้ว นี่คือการกราบพระของไทลี่นะคะเอาพอถ่ายแล้ว
Three. Look up.
ไปครับไป
โอเคแพ่บอกบอกปิดจบ จบคลิปให้แม่
อ่า
จบยัง
จบแล้วเหรอ
วันนี้จบยัง จบแล้วเนาะ
มัน จบแล้วครับ
พามาพามาเที่ยววัดมาทำบุญเนาะ
Hey, again, again.
พอดีบอกว่ากด subscribe พูดดิ
กด Like Subscribe
ไลค์กดไลค์ subscribe
กดแชร์
กดแชร์
ให้แพทริกด้วยนะครับ
Flower.
ให้แพทริกด้วยนะครับ
And flower.
นะแล้วขอบคุณครับก่อนลูกขอบขอบขอบคุณครับให้แม่หน่อย
นะจริงไม่เป่า
แพทริกขอบคุณครับเร็วๆทำมือด้วยดิ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวยๆดิสวยๆขอบคุณครับเนี่ยเนี่ยขอบคุณครับกล้องอ่ะ
ขอบคุณครับ
มองกล้องด้วยเนี่ย
กล้อง
นะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับกล้อง
กล่อง ขอบคุณครับก่อน
I want it.
ว้า
I want it.
เดี๋ยวมาบวชพ่อพ่อพามาบวช ไปเถอะกลับบ้านกัน ใครจะไปหาย่าบ้าง
Me, me, me.
ไป
Me.
บ๊ายบาย
Bye.